วันนี้พามาดูอัลติสค่ะพี่คันนี้นะคะเป็นตัว 1.6G เป็นตัวปี 2020 นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ปรับสภาพมาเรียบร้อยแล้วนะพี่หนึ่งรอบ อย่างที่มีแจ้งไปเมื่อกี้ค่ะ ปรับสภาพนะคะรถจะมี 2 รอบ รอบแรกนะคะจะเป็นปรับสภาพรถเข้าใหม่ รอบที่ 2 นะคะจะเป็นปรับสภาพก่อนส่งให้พี่ๆได้เห็นภาพเลยนะคะ ใครนะคะที่กำลังมองหาอัลติสนะคะงบไม่เกิน 500,000 ต้องคันนี้เลยค่ะพี่จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ ถ้าจัดไฟแนนซ์หนูมีแบงค์พี่ๆให้เลือกมากกว่า 10 แบงค์นะคะ ถ้าอยากเข้ามาทดลองขับนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยที่เพชรยนต์นะคะ สาขาสุวินทวงศ์ 46 นะคะพี่แล้วก็จะบอกว่าปรึกษาไฟแนนซ์ฟรีนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดือนนี้มีโปรโมชั่นเปลี่ยน 1 ปี 20,000 โลด้วยนะคะ บอกเลยว่าถ้าไปซื้อข้างนอก 18,000 up แน่นอนนะ ถ้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาอัลติสแนะนำคันนี้เลยค่ะ ก่อนจะไปชมภายในนะคะฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้ากดไปแล้วก็ขับนี่พาไปดูภายในกัน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมี่พามาดูอัลติสนะคะ ตัว New 1.6G นะคะ คันนี้เป็นปี 2020 นะคะพี่ ตัวเครื่องนะคะ ตัวนี้ของตัวอัลติสนะ ตัวเครื่องนะคะจะเป็นตัวเครื่อง 4 สูบ 16 วาล์วนะคะกำลังอยู่ที่ 195 แรงม้าเลยนะพี่ ตัวน็อตนะคะ ตัวฝากระโปรงไม่มีการขันไม่มีการไขทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ บอกเลยว่าตัวน็อตเดิมๆมาก เพราะส่วนมากตัวเครื่องอะทางเพชรยนต์นะคะ จะไม่ค่อยยุ่งอยู่แล้ว ส่วนมากก็คือจะแค่ล้างห้องเครื่องให้มันสะอาดแค่นั้นนะคะ ตัวฝากระโปรงนะคะ มีรูกลมให้เห็นชัดๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ตัวฝากระโปรงนะคะ มีรูกลมให้เห็นชัดๆแบบนี้เลยนะ ตัวถ่ายของเหลวนะคะ น้ำมันเครื่องมี่มีเปลี่ยนให้นะคะ ตัวแบตเตอรี่ ถ้าแบตเตอรี่ไม่ดีแล้วเสื่อมสภาพแล้วนะคะ อันนี้มีเปลี่ยนให้นะ แล้วมี่ก็จะมีตรวจเช็ครถอีกประมาณ 247 จุด น่าจะประมาณ 247 จุด หรือ 274 จุดเนี่ยแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่ามันเยอะมากพี่ หนูจะมีส่งตรวจรถ 2 รอบค่ะ รอบแรกนะคะ จะเป็นส่งตรวจรถกับช่างตรวจรถนะคะ ที่เขามาตรวจรถ รอบ 2 นะคะ จะเป็นรอบตรวจสภาพรถนะคะ ก็คือตรวจที่ไทยพัฒน์หน้าเพชรยนต์เลยนะคะ ต่อมานะคะ ไฟหน้าได้มาเป็นไฟ LED โปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะคะ ตัวไฟหน้านะคะ ได้มาเป็นไฟ LED โปรเจคเตอร์นะคะ พี่คันนี้ นะคะ เป็นปี 2020 ต่อมาเรามาเริ่มที่ตัวน็อตกันดีกว่า ตัวน็อตนะคะ เริ่มจากฝั่งคนนั่งก่อนนะพี่ ตัวน็อตนะคะ ฝั่งคนนั่งไม่มีการขันไม่มีการไขอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ แสงอาจจะฟุ้งนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวมี่เอามือบังอะแสงอาจจะฟุ้งนิดนึงนะพี่ แต่ตัวน็อตนะคะ ไม่มีการขันไม่มีการไขอะไรเลยนะ แล้วก็ตัวแผ่นเพจนะคะ มีให้เห็นชัดๆแบบนี้เลย ตัวรถนะคะ เป็นปี 2020 นะ แผ่นเพจนะคะ อยู่ด้านข้างรถเลย ถ้าสมมตินะคะ พี่ๆอยากเข้ามาดูรถตัวจริง สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ สาขาสุวินทวงศ์ 46 นะคะ อยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะ หรือว่าพี่ๆท่านใดที่มาไม่ถูกนะคะ สามารถ inbox เข้ามาหามี่ได้เลยนะคะ 514 5493 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมี่จะส่ง location นะคะให้พี่ๆดูหรือว่าถ้าสมมติอยากได้ข้อมูลรถเพิ่มเติม หรือว่ารายละเอียดรถเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่ไม่สะดวกมาดูรถตัวจริงนะคะ แต่อยากได้รถคันนี้สามารถ inbox เข้าหามี่ได้เลย สามารถวิดีโอคอลดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่สนใจจัดไฟแนนซ์มี่มีไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ หรือว่าถ้าไม่สะดวกมารับรถจริงๆนะคะ หนูมีบริการรถสไลด์ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ต่อมานะคะ มาเริ่มที่ตัวน็อตฝั่งคนนั่งกันเลย ฝั่งคนขับ มาเริ่มที่ตัวน็อตฝั่งคนขับกันเลยนะคะ ตัวน็อตฝั่งคนขับนะคะ ไม่มีการขัน ไม่มีการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ ให้ดูทั้งตัวบนและตัวล่างเลยนะ ให้พี่ๆดูชัดๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่า มั่นใจมากนะคะ ว่าตัวรถที่เพชรยนต์ไม่มีการขันไม่มีการไขอะไรใดๆทั้งสิ้นแน่นอน 100% นะคะ รถนะคะไม่มีจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำนะคะ ถ้าสมมติมีเหตุการณ์รถจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างเงี้ยเพชรยนต์จะไม่รับซื้อรถเลยนะคะ ก็คือรถที่เพชรยนต์นะคะ จะเดิมๆทั้งนั้นเลย ทางเพชรยนต์นะคะ รับรถ turn ด้วยนะพี่ใครนะคะ ที่อยาก turn รถสามารถเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะถ่ายรูปมาให้มี่ตีราคาคร่าวๆก็ได้นะคะ รู้ผลภายในวันนั้นเลยนะคะ รู้ผลภายใน 1 ชั่วโมง ด้านหลังนะคะ จะได้เป็นยางอะไหล่นะคะ มาให้ครบๆแบบนี้เลย แม่แรงหนูมีให้นะคะ พี่แม่แรงมีให้เรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์ครบครันแบบนี้เลยนะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ รีบ inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะได้ไปครบๆแบบนี้เลยนะพี่ด้านหลังนะคะ ยางอะไหล่มีให้ครบเรียบร้อยเลย ตัวยางอะไหล่นะคะมีให้ครบเรียบร้อยแบบนี้เลยนะ ตัวฝากระโปรงด้านหลังนะคะพี่ โลโก้โตโยต้ามีให้นะคะ โลโก้อัลติสมีให้เรียบร้อยนะ กระจกนะคะของโตโยต้าแท้แบบนี้เลย กระจกนะคะของโตโยต้าแท้แบบนี้ทุกบานเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าฟิล์มเสื่อมสภาพนะคะพี่หนูมีเปลี่ยนให้ ถ้าฟิล์มเสื่อมสภาพนะคะมีเปลี่ยนให้รอบคันเลย ฟิล์มเสื่อมสภาพมีเปลี่ยนให้รอบคัน เรามาดูปียางกันดีกว่า คันนี้นะคะยางปี 2025 พี่ยางใหม่มาก ยางใหม่มากนะคะ ยางได้เป็นปี 2025 ให้ดูเลย ว่าตัวยางนะคะได้เป็นปี 2025 แล้วก็ด้านในนะคะ ตัวโช้คได้มาเป็นตัวโช้คเดิมๆเลยนะ ไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการทำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ ถือว่าคันนี้เจ้าของเก่าดูแลมาดีมากนะพี่ เพราะว่า ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ แต่ว่ารอยเศษหินรอยเศษอะไรกระเด็นอย่างเงี้ยมีอยู่แล้ว เพราะว่ารถมือสองอะพี่มันก็ขับไปข้างนอกก็ต้องเจอเศษหินเศษกระเด็นอะไรเป็นธรรมดานะคะ หนูก็จะมีเก็บงานเก็บสีให้ อันนี้ก็พูดตรงๆว่ามีเก็บสีเก็บงานให้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าตัวรถอะ มันเป็นรถมือสองมันก็จะมีเศษหินเศษอะไรกระเด็นใส่ด้านข้างนะคะ แต่ว่าไม่เคยจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะ เดี๋ยวมีให้ดูว่าทำไมถึงมั่นใจนะคะ ว่าตัวรถไม่มีจมน้ำมา ตัวคันเร่งนะคะ พี่ให้ดูได้เลย ถ้าสมมุติว่าคันเร่งมีสนิมนะคะ แปลว่ารถเคยจมน้ำมาแน่นอนนะ แต่ว่าถ้าไม่มีสนิมแบบนี้แปลว่ารถนะคะ เดิมๆไม่มีการจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ มาเดี๋ยวมี่พาไปดูในภายในตัวรถ คันนี้นะคะ ได้เป็นตัวปุ่ม push start นะคะ พี่เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มฝั่งนี้ได้เลย เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มได้เลยนะคะ ขออนุญาตเบาเสียงสักครู่หนึ่งนะคะ ด้านข้างนะคะจะได้เป็นกระจกออโต้1บานนะคะ ปุ่มเปิดปิดนี่ ปุ่มเปิดปิดนะคะ ปุ่มล็อกเปิดปิดใช้ได้ปกติเลยนะ กระจกนะคะได้มาเป็นกระจกพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ กระจกนะคะพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะ ต่อมานะคะ ตัวพวงมาลัยจะมีฟังก์ชันประมาณนี้เลยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงมีให้เรียบร้อยนะ มาดูที่เลขไมล์กันดีกว่าค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 187,157 โลเท่านั้นนะคะ ตัววิทยุนะคะ ได้มาเป็น FM เรียบร้อยแล้วนะ ใส่แผ่น CD ได้นะคะ ปรับแสงปรับอะไรได้หมดเลย ฟังก์ชันจะมีประมาณนี้นะคะ ส่วนแอร์นะ ได้มาเป็นแอร์ออโต้นะคะ ตัวฟังก์ชันปุ่มนะคะ กดได้ปกติเลย ตัวฟังก์ชันปุ่มนะคะ จะกดได้ปกติแบบนี้เลยนะ ตัวแอร์นะคะ ปรับได้ปกติตัวแอร์เย็นด้วย ต่อมานะคะ เกียร์เข้าได้นะคะ บอกเลยว่าไม่มีสะดุดแน่นอน เกียร์เข้าได้นะคะ ไม่มีสะดุดเข้าได้ทุกเกียร์ ใช้ได้ทุกเกียร์นะคะ ตัวหน้าปัดนะคะ เลื่อนไปเกียร์ไหน ก็ใช้ได้หมดทุกเกียร์เลยนะคะ ตัวเบรกมือนะคะ ได้มาเป็นเบรกมือแบบดึงแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวด้านข้างนะคะ จะมีช่องใส่แก้ว2ช่องนะ มีช่องใส่แก้ว2ช่องนะคะ แล้วก็ตัวที่วางแขนนะคะ มีช่องใส่ให้นะ แล้วก็มีตัวแท่นชาร์จด้านในให้เรียบร้อยแล้วนะคะทำไมกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสเลย ตัวด้านในมีช่องให้แล้วนะคะ พี่ๆไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าถ้าสมมติว่าชาร์จแบตอย่างเงี้ย แล้วสายจะหักไหมไม่นะคะ เพราะว่าน้องมีรูให้สายชาร์จออก2ฝั่งเลย อันนี้คือปิดสนิทแล้วนะ ปิดสนิทแล้วพี่ๆจะเห็นรูนี้ รูนี้กับรูนี้นะคะ ไว้เอาสายชาร์จออกบอกเลยว่าสายชาร์จไม่พังแน่นอนนะคะ ตัวด้านในนะคะ พี่ช่องใส่เอกสารนะหนูมีให้หมดเลยเอกสารด้านในนะคะ ด้านในนะคะก็จะมีช่องใส่เอกสาร มีตัวอันนี้น่าจะเป็นสมุด เดี๋ยวมีเปิดให้ดูอันนี้น่าจะเป็นสมุด คู่มือ น่าจะเป็นคู่มือด้านในนะคะ จะเป็นคู่มือนะ แล้วก็เอกสารอะไรต่างๆนานาก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ ใครนะคะที่กำลังมองหาอัลติสนะคะ ตัว 1.6G ราคาเพียงแค่ 429,000 เท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจ inbox มาหามี่ได้เลยนะคะ 0845145493 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ ก่อนจะจบคลิปนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วมี่ขออนุญาตลาพี่ๆไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ